เอ๊ะ วังหลวงเกิดเรื่องอันใดขึ้นอย่างนั้นน่ะเหรอ องค์ชาย พวกเราได้รับข่าวมาว่าชูอ๋องมีพระประสงค์อยากให้ท่านเป็นราชบุตรเขย หากยามนี้ท่านสามารถตกแต่งเผยมู่เสีย เช่นนั้นก็จะเป็นผลดีต่อแผนการใหญ่ของท่านเป็นอย่างยิ่ง อืม ข้ารู้แล้ว นำของที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ออกมาเถอะ องค์ชายรู้เรื่องนี้มานานแล้วอย่างนั้นเหรอ จะทำเช่นนี้จริงๆเหรอ หยิบออกมา ข้ารู้ว่าท่านชมชอบคุณหนูจากสกุลจงนั่น ทว่าตกแต่งเผยมู่เสียก็ไม่ได้ส่งผลกระทบระหว่างท่านกับนาง เรื่องส่วนตัวของข้า มิจำเป็นต้องให้พวกเจ้าออกความเห็น มาแล้วพี่จียี่มาแล้ว เอ๊ะ เหตุใดถึง กระหม่อมขยับตัวมิใคร่สะดวกมิสามารถแสดงความเคารพต่อฝ่าบาทได้ ขอพระราชทานอภัยที่กระหม่อมเสียมารยาท ขาขวาของเจ้านี่มัน ตอนที่ตามจับเจ้าซูในวันนั้น กระหม่อมตกลงไปในน้ำ ตอนแรกมิทันได้ระวัง ยามนี้เมื่อมาคิดดู เป็นเพราะแผลเก่าในตอนนั้นยังมิทันสมานหายดี กระตุ้นให้โรคเก่ากำเริบพะยะค่ะ มีเรื่องตกน้ำนี่จริงพะยะค่ะ เหตุใดจึงพอเหมาะพอดีเช่นนี้นะ ตามหมอหลวงมาสิ มาดูอาการของจี้เซียว เออ กำแน่น กระหม่อมไร้ความสามารถ ขาขวาขององครักษ์จี้มีร่องรอยความเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัดเจน บริเวณเขาเองก็ไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนอง ยามนี้ไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาพะยะค่ะ ว่าไงนะ ช่างไร้วาสนาซะจริง มิสามารถใช้งานได้แล้ว ในเมื่อเป็นอาการบาดเจ็บจากการทำงาน วันหลังก็พักรักษาตัวอยู่ที่เรือนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานประลองความรู้เถอะ การดูแลราชสำนักนั่น ก็ไม่ต้องไปทำแล้วล่ะ ขอพระทัยฝ่าบาทที่เมตตา จี้ ถือหางเข้ามาเสียตั้งนมตั้งนาน แต่กลับกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปซะได้ เสด็จพ่อ เหตุใดยามนี้ท่านถึงได้ริบตำแหน่งคืนจากเขาเล่าเพคะ ลูกไม่รักดี ผู้ใดอนุญาตให้เจ้าเอ่ยเช่นนี้กับบิดาเจ้า โชคดีที่ตอนที่ข้าเรียกเขาเข้าพบ มิได้กล่าวว่าจะเจรจาเรื่องงานมงคลสมรสกับเจ้า มิเช่นนั้นแล้ววันนี้บิดาของเจ้าจะเอาหน้าไปวางที่ใด เอ๊ะ ก็แค่มีปัญหาที่ขาขวาเท่านั้นเองไม่ใช่หรอกนะ ลูกไม่ได้สนใจหรอกนะ ข้าสามารถ เพียอะ ภายในวังฉูอ๋อง ไม่เลี้ยงดูคนไร้ประโยชน์